เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆราคาเบาๆนะครับผม คลิปนี้เนื้อที่ เก้าไร่สามงานนะครับ ขายยกแปลงกันไปเลยนะครับ ราคา เก้าจุดแปดแสนบาทเท่านั้นเองนะครับผม ตัวที่ดินมีคลองน้ำนะครับผม มีน้ำไหลตลอดด้วยนะครับ โอบล้อมรอบด้วยเทือกเขายาวกันเลยทีเดียวนะครับ อากาศเย็นตลอดทั้งปีครับผม ตอนเช้าๆมีทะเลหมอกด้วยนะครับ สไตล์โคกหนองนาเลยครับ เหมาะสำหรับปลูกไร่นาสวนนะครับผม ปัจจุบันก็ปลูกสวนผสมไว้นะครับ ปลูกทุเรียนไว้ด้วยนะครับ มีอายุหนึ่งปี เนื้อที่ เก้าไร่สามงานครับผม ราคายกแปลง เก้าจุดแปดแสนบาทเท่านั้นนะครับ พิกัดที่ดินอยู่ตำบลบ้านกลาง อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม ลักษณะที่ดินเป็นเนินหลังเต่านะครับ ห่างจากตลาดบ้านกลาง ห่างเซเว่นอีเลฟเว่น ปั๊มน้ำมันแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างสถานีตำรวจ สองจุดหก กิโลเมตรนะครับผม ห่างถนนสาย ยี่สิบเอ็ด เพียง สิบสาม กิโลเมตรครับ ห่างศาลหลักเมืองเพชรบูรณ์ สิบสาม กิโลเมตรเช่นกันนะครับผม ในที่ดินมีบ่อน้ำไว้ใช้ทำการเกษตรด้วยนะครับผม น้ำไฟมีครบๆนะครับ มีเพื่อนบ้าน เอกสารเป็นโฉนดคุดแดงนะครับผม ปลอดภัยหายห่วง สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้จากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่นายหน้าไม่ใช่เจ้าของนะครับ และก็มีรหัส จี พี เอส ด้วยนะครับผม อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ รหัส จี พี เอส นะครับผม เผื่อท่านใดต้องการทราบตำแหน่งที่แน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน